ฮัลโหลสวัสดีทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาแต่งหน้าแบบว่าเป็น challenge เหรอแต่งหน้าใน 3 นาทีนะนี้เราก็จะแต่งหญิงใน 3 นาที ซึ่งเป็นคลิปที่เราอยากทำมานานมากแล้วไม่ทำสักที เออแต่ก่อนแต่ง <laughs> ตื่นเต้นว่ะก่อนแต่งคือก่อนหนึ่งต้องขอบอกก่อนว่าแอบขี้โกงมานิดนึงเพราะว่าเราได้ทำการใส่คอนแทคเลนส์มาก่อนแล้วก็ติดสติกเกอร์ตามตาสองชั้น ซึ่งไอ้ตรงสองอย่างนี้คือถ้าไม่ทำก่อนมาทำใน challenge เลยก็ หมด 3 นาทีอาจเกินด้วยนะ ก็เลยขอขี้โกงติดมาก่อนนิดนึงนะสติกเกอร์กับคอนแทคเลนส์นะอ่ะ มาเดี๋ยวจะเริ่มแล้วโอเคนะเดี๋ยวจับเวลาเลยนะ สามนาทีนะ เดี๋ยวถ้ามันสามนาทีมันจะดังนะโอเคนะมาหนึ่ง สอง สามเริ่มเอ๊ะ ตายแล้วงงว่ะเริ่มที่ตาก่อนแล้วกัน ถ้าตามาปุ๊บอะไรอะไรมันก็จะดูดีขึ้นนะ คนอื่นเขาเริ่มที่รองพื้นไม่ฉันเริ่มที่ตาไว้เลอะเลย โอ้ตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วเธอฉันตายแล้วตายแล้วตายแล้วโหตาวิงนิดนึง ตายแล้วตายแล้วตายตาย ผ่านกี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้ย กี่นาทีแล้วเนี่ย ไม่กล้าก้มมาดูเลยเดี๋ยวเสียเวลาตายแล้วตายตายตาย โอ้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  โอ้ตายแล้วเขียนคิ้วก่อนตายแล้ว ตายแล้ว อะไรตาย ใครตายยังไม่ตายฉันยังไม่ตายนะฉันยังอยู่ เป็นการเขียนคิ้วที่พินาศมากเธอ โอ้ตายนี่คิ้วฉันเหรอเนี่ย โอ้ยช่างมัน อุ้ยตายแล้วเหลืออีกหนึ่งนาที หนึ่งนาทีกับอีกยี่สิบวิใช่ไหม รองพื้นยังไม่ทำเลย รองพื้นก่อน เฮ้ยอย่าไหลสิอย่าไหลอย่าไหลเฮ้ยของมันโต๊ะไหลหมดแล้วนะ รองพื้นในตัวนานเลยอะ ตายแล้วเหลือกี่นาทีเนี่ย ห้าสิบห้าวิตายแล้ว โอ้ช่างมาแล้วรองพื้นยังไม่เนียนเลยตายแล้วสี่สิบสี่วิ <laughs> ฉันโบกแป้งเลยก่อน แป้งเอาแป้งช่วยช่วยงานผิว ตาและจมูกยังไม่มีเลยแก ยี่สิบหกวิ ทันไหมเนี่ย อายปากปากอยู่ไหน สิบหกวิ ตายห่าแล้วแก้มสี่วิสามสองหนึ่ง โอ้ย หมดเวลา <laughs> หมดเวลาแล้วว่าแก โอเคฉันรู้แล้วเงียบ อืม ตายแล้วดูแก้มสิแก้มพินาศมากเลยแก้มแบบปัดแบบมั่วมากอะ เดี๋ยวนะมันไกลไม่ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวซูมแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวซูมไม่เห็น ชัดๆฮึบ นี่ก็คือสิ่งที่เราทำได้นะเธอในสามนาที นี่นะโชคดีนะที่ฉันเริ่มที่ตาก่อนนะเนี่ย <laughs> ถ้าทำตาทีหลังนี่อาจจะไม่ทันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวิกมาใส่แป๊บหนึ่งนะลืมหยิบวิกมาว่ะเอาวิกก่อนแป๊บหนึ่งเป็นยังไง ฮึบ ฮึบ ใส่วิกก่อนฮึบ นี่ถ้าติดขนตาปลอมได้ฉันติดเลยนะเนี่ย <laughs> แต่คงไม่ทันขนตาปลอมติดทีก็หมดแล้วสามนาทีอะนะ ฮัลโหล <laughs> เฮ้ย ยอดเยี่ยมสามนาที ตื่นเต้นมากตอนแต่งนี่ตื่นเต้นมากมือสั่นเลยเธอฉันแบบกลัวกลัวไม่ทันไงตัวไม่ทันประเด็นนะอ่ะโอเค ในที่สุดก็เรียบร้อย ก็ถือว่าครบทั้งหน้านะมีคิ้วมีตามีลายนง liner มีจมูกมีแก้มและมีปาก นะให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง โอ้ตรงนี้แอบพังว่ะตรงนี้สีดำๆเนี้ย ตอนเกลี่ยแบบรีบ blend ไงมันก็เลยแบบ พังอันนี้ข้างนี้โอเคนะแต่ข้างนี้แบบเออแอบไม่ค่อยสวยนิดนึงนะอ่ะโอเคอ่ะเรียบร้อยอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลากันก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย